เข้าสู่สัปดาห์ที่ สิบห้า ของศึกลาลิกาสเปน คืนวันอาทิตย์ที่ เก้า ธันวาคม เริ่มคู่แรกเวลา หกโมงเย็น เลบันเต้ต้องการสามแต้มเพื่อรักษาพื้นที่ฟุตบอลยุโรป จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาวเกาะ มายอร์กา และคู่ต่อมาแอตเลติกบิลเบาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซลตาบิโก ช่อง แปด และ อาร์ เอส Sport La Liga ร่วมกันถ่ายทอดสดพร้อมกันเวลา ห้าทุ่มตรง หลังจากนั้นเวลาตีหนึ่งของคืนวันอาทิตย์ รองจ่าฝูงแอตเลติโกมาดริด จะเปิดบิเซเต้กันเดลอนรับการมาเยือนของเดปอร์ติโวลาคอรุญญา ปิดท้ายเวลาตีสามของคืนวันอาทิตย์ คู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เรอัลเบติสจะเปิดบ้านทำศึกหนักรับการมาเยือนของจ่าฝูงบาร์เซโลนา อาร์ เอส Sport La Liga จัดเต็มถ่ายทอดสดให้ชมกันครบทุกคู่